สวัสดีครับพบกับสกอตคุงนะฮะในวันนี้เราก็จะมารีวิว deck Speedroid สายพืชนะฮะ Speedroid บวกพืชนั่นเองนะฮะก็ deck นี้นะครับมีความเก่งกาจก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าไวใช้ได้นะฮะ คือมามือขึ้นเนี่ยทำ Crystal Wing ได้เลยนะฮะ ยืนแถมไม่ใช่ Crystal Wing ตัวเดียวฮะยืนคู่กับมอนเอ็กตอน synchro level 6ได้ตั้งหนึ่งใบอีกตั้งหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะฮะ โอเคก็ใบแรกเลย Double Yo-Yo ฮะตัว normal ชุบ Speedroid level 3นะฮะเลเวล3หรือต่ำกว่านะฮะ โอเคใส่มา3ใบนะฮะ แล้วก็ Speedroid Main Code นะฮะตัวกันตายเลยนะฮะ เอฟเฟกของ Main Code เนี่ย เอฟเฟกของ Main Code นะครับคือเมื่อเราถูกโจมตีโดยตรงนะฮะสามารถแสดงการ์ดใบนี้จากบนมือแล้วก็สเปแล้วก็อัญเชิญพิเศษนะฮะแล้วก็ อัญเชิญพิเศษเนี่ยพอเสร็จเนี่ยจับบอลอีกฝ่ายเนี่ยนอนนะฮะจับบอลอีกฝ่ายนอนหมดเลยนะฮะ โอเคตัวกันตายนะฮะแต่ว่าถ้าอีกฝ่าย super fusion ตีต่อก็รู้เรื่องฮะ โอเคแล้วก็ใส่เบโกเม็กซ์มา3นะฮะตัวสเป search นะฮะ ใส่มา3นะฮะของคุ้มค่ามีแบบนี้ต้องใส่3ไปแล้วนะฮะ ถ้าโดน limit ก็มีเครื่องนะฮะ โอเค Speedroid เด่นๆอาร์คดุกนะฮะใส่มา3ตัวทำ combo นะฮะ เนื่องจากว่าเอฟเฟกของมันเนี่ยคือ move ออกจากหลุม เรียก Tuner Speedroid จากสุสานหรือมือได้1ใบนะฮะโอเค แล้วก็เมื่อใส่เบโกแม็กต้องเล่นต้องใส่เพื่อนมาด้วยฮะทาเกตอนนะฮะ มีธาตุลมไงหน้าอยู่อาจารย์เป็นแบบพิเศษฮะเงื่อนไขโคตรง่ายฮะ อัดมา3ฮะ โอเคแล้วก็เอฟเฟกสเปรย์เรียก Tuner Speedroid นะฮะโอเค แล้วก็โลนไฟพลัสซัมใส่มา1ใบนะใส่เอามาเรียกตัวพืชนะผมใส่พืชมาด้วยนะผมที่ผมบอกไปนะฮะ แล้วก็ใส่ ลูกเต๋าสามตานะฮะเอามาใส่กันตาเอามาใส่กันการโจมตีนั่นเองนะฮะ แล้วก็ใส่กระต่าย2นะฮะกระต่าย2เอาไว้ ไอ้ฝ่ายใช้เอฟเฟกต์แค่เราปาบึ้มทิ้งฮะโอ้ ใส่อัดมา2แล้วก็แม็กซี2นะฮะ เอามาใส่แบบเร่งจั่วไงว่าเจอ deck อัญเชิญพิเศษ บ่อยมากอัญเชิญพิเศษเยอะๆนะฮะ เราปาการนี้ทีโอ้โห จั่วกันละนาวฮะ แล้วก็สปอร์ใส่มา1นะฮะสปอร์ใส่มาเล่นกับโลนไฟฮะ โอเคก็ แค่นี้ฮะ แล้วก็เอาเราสามารถ move โลนไฟสปอร์จะกลับมาได้นะแล้วก็สปอร์จะกลายเป็นเลเวล4ด้วยนะฮะ เอามาเอ็กซี synchro ได้เลยนะฮะแถมเป็นธาตุลมไงทาเกตอนมาได้มันสเปรย์ได้ฮะ แล้วก็ลูกเต๋าตาแดงใส่มา2ใบนะฮะ normal spray ปรับดาว Speedroid ใบอื่นนะฮะ ปรับลงมาปรับดาวเพื่อนนะฮะ แล้วก็กลัวบัฟฮะ โม่ใบบนแล้วก็อัญเชิญโม่ใบบนสุดแล้วก็อัญเชิญพิเศษฮะ เก่งฮะโอเคใส่มาช่วย support ในฐานะ tuner 1ดาวนะฮะ แล้วก็เวเลอร์ใส่มา2ฮะ เอามาปาใส่มอนเอฟเฟกต์ไปตรงข้ามฮะ โอเคก็ใครจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามสบายนะฮะจากที่ดูไปแล้วฮะแล้วก็ ใบต่อมาครับ Black Hole ใส่มา1ใบนะฮะใส่เอามาล้างบอร์ดนะฮะ ล้างบอร์ดมอนฝ่ายตรงข้ามฮะ และก็สุสานคนโง่ใส่มา1ใบใส่มาถมหลุมนะฮะ โอเคชุบชีวิตใส่มาชุบมอนนะฮะ แล้วก็ Speed Rebirth ใส่มา3นะชุบมอน Speedroid นะฮะเอามา แถมมีเอฟเฟกต์ฮะ move จากสุสานเอา Speedroid ขึ้นมือได้นะจากสุสานขึ้นมือนะฮะ โอเคเราจะ move จะเอาว่าวขึ้นมือได้หรือว่าเราจะเอาไอ้นี่ขึ้นมือเอาตัวไหนก็ได้ขึ้นมือที่ติดนี่มันติดชื่อ Speedroid อ่ะ แล้วก็Twin Twister ใส่มา2ใบนะฮะเอามา ทำลายการ์ดเวทการ์ดกับดักฮะก่อนที่มันจะขัดเรานะฮะ คือถ้าทำลายพระเจ้าก็จะเป็นอะไรที่ฟินฟินฮะพระเจ้าโดนเป่าฮะ โอเค ใส่มา2ใบนะฮะแล้วก็ กับดักผมใส่มา6ใบฮะเป็นใส่เชดวิงใส่มา1ใบ เชดวิงเนี่ยเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยคือ สั่งใช้งานการ์ดใบนี้นะครับเลือกมอน synchro บนสนาม1ใบนะฮะ มอนใบนั้นเนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และเอฟเฟกต์การ์ดนะฮะ ไม่ถูกย้ำว่าไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และเอฟเฟกต์การ์ดฮะโอ้โหเป็นอะไรที่ เกราะหนามากนะฮะต้องตีชูล่าจับ move อย่างเดียวถึงจะใช้งานได้นะฮะ แล้วก็มันมีเอฟเฟกต์คือ มอนที่สวมในความสามารถนะครับคือเมื่อเริ่ม damage step เนี่ยหากมอนที่การ์ดนี้เล็งไปสวมอ่ะต่อสู้กับ monster เวล5หรือสูงกว่า ทำลายการ์ดนั้นเลยนะฮะแล้วก็เอาพลังของมอนตัวนั้นเนี่ยมาเพิ่มให้กับมอน synchro ไปนั้นนะครับคือ เล่นแบบ Battle Mania เป็นอะไรที่โคตรทรมานนะฮะถ้าใส่ Battle Mania มาเนี่ย นะแล้วก็เอฟเฟกต์3ขอข้ามนะครับคือทั่วๆไปของกับดักต่อเนื่องนะฮะคือ เป้าหมายหายทำลายการ์ดนี้นะฮะโอเค แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตระกูลพระเจ้านะพระเจ้าเอาไว้ขัดกันนะฮะอีก็ อะไรนะพระเจ้า1,500 3พระเจ้าครึ่งพระเจ้า2,000อย่างละ1นะฮะ โอเคก็ใส่สาเหตุทำไมใส่อย่างละ1ครับไม่ต้องอะไรให้มันมากฮะติด restrict ฮะ เดี๋ยวไม่แน่พระเจ้า1,500อาจจะโดนฮะ ban list ล่าสุดอะ นะโอเคก็หมดกับ main deck นะฮะ extra deck ก็ใส่ติชูล่ามา1นะใส่1นะลิสติกฮะ แค่นี้เหตุผลง่ายๆสั้นๆนะลิสติก แล้วก็คิตันวิงอัดมา3นะฮะคิตันวิงเนี่ยผมแนะนำว่า เปลี่ยนสักหนึ่งใบเนี่ยเป็นสตาร์ทดีกว่าเพราะว่า deck นี้เนี่ย มันเน้นขัดเอฟเฟกต์มอนนะฮะคือเอฟเฟกต์กันเวทกับดักมันไม่มีนะฮะ ก็ใส่สตาร์ทมา1ตัวก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะฮะ แถมเรียกง่ายด้วยง่ายกว่าคริสตันวิงอีกนะฮะ แล้วก็ใส่เคลียร์วิงมา2นะเอามายืนคู่กันกับ คริสตันวิงนะฮะ ทำให้ negate มอนได้สูงสุดถึง3รอบต่อ turn นะฮะ ใบต่อมาฮะแบ็กโรดฮะเอามา synchro ยกฮะแล้วก็การฝ่ายตรงข้ามเรียกมอนเลเวลสูงฮะ เฮ้ยลงมาใช่จับยกฮะจับพากลับบ้านฮะสุดยอดเป็นไงล่ะ แล้วก็แบ็กโรดฮะเอามาล้างบอร์ดฝ่ายตรงข้ามนะฮะ แล้วก็เอาถ้าเกิดเราไม่ล้างบอร์ดเนี่ยเราจะเล่นกับไอ้พวกพืชในนี้ก็ได้นะฮะเหมือนไอ้สปอร์กับว่าปั๊บอะ เอฟเฟกมันใช้ได้แค่ duel ละครั้งใช่ไหมฮะ แล้วเราใช้เนี่ยเรา move ไปพวกนี้ทิ้งไปฮะจับมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เป็นตั้งตีแล้วก็จับให้มันพลังเหลือศูนย์นะฮะโอ้โหตีกันแบบ เข้าเนื้อเต็มๆฮะ โอเคแล้วก็ใส่ เคนดามะมา1ใบนะฮะ โอเคแล้วก็ Star Charge Warrior นะฮะใส่มา1ใบนะฮะเอามาเร่งจั่ว แล้วก็ ฮาโกอิตะใส่มา1นะฮะตัว key การทำ combo เลยนะฮะใส่มา1แล้วก็ชัมไรเดอร์ฮะตัวตีบุกนะฮะตี2รอบแถมบวก200ต่อการโจมตี1ครั้งนะโอ้โห damage แรง แล้วก็มอนเอ็กซีฮะ ตัวนี้เนี่ยผมใส่ตัวซูเปอร์ควอนตัมมานะฮะใครจะเปลี่ยนเป็น rank 4ใบอื่นก็ได้ใครจะเป็นเอ็กซีใบอื่นก็ได้นะฮะคือใครจะใส่ rank 3ล้วนก็ได้หรือว่า จะเปลี่ยนเป็นตัวนกดีดก็ได้นะฮะใส่มาใส่เปลี่ยนได้นะฮะไอตัวนี้นะฮะ โอเคก็ ต่อไปเบรกซอสฮะ เนื่องจากว่า deck Speedroid เนี่ยทำ rank 3ได้โดยไม่เสีย normal นะฮะก็เลยใส่มา2ใบนะฮะ คือใส่เบรกซอสกับไอ้ริเวเอลนะฮะเบรกซอสใส่มาทำลายนะฮะ แล้วก็ริเวเอลเนี่ยใส่มา เอามาวนของ move อ่ะเหมือนเอามาวนลูกเต๋ามาวนเด่นๆมาเนี่ย นะก็จบสำหรับตัว deck แค่นี้นะเดี๋ยวไปถ่าย combo ให้ดูนะฮะเอามาเล่นกับ bot กันนะฮะ โอเคบัต save ก่อนนะฮะเผื่อเกิดอะไรขึ้นมา save ไปฮะ <laughs> 3รอบไปเลยโอเคไปดู combo กันนะฮะ โอเคไปเล่นกับ bot เฮ้ย bot มาเล่น TCG นี่หว่า โอเคเล่นกับ deck อะไรดี เอา <laughs> มาทีโร่เอาดีเหรอวะเดี๋ยวเอาเมกาโมนาด เอา deck อะไรดีวะ เอา deck อะไรดี เอา deck อะไรดีวะ เอา BK แล้วกันนะ เฮ้ย ไม่เอา BK ดิ เอา Burning Abyss ไม่เอาฮะ แรงเกินฮะ เอาฮีโร่แล้วกันฮะ โอเค นะเราชนะ ขอเริ่มก่อนแล้วกันนะพวก โอเค ถือว่ามือขึ้นดีนะฮะ โอ้โห วัตถุดิบ combo ก็พร้อมแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องอะไรมากฮะ สเปรย์ ในเมื่อของเราครบก็ search ว่าวนะฮะ search ว่าว ว่าของเราครบแล้วไง เอาอะไรมาเล่นน่ะ เราแถมได้ใบชุบ2ใบ โอ้โห โคตรโชคดีอะ ผมก็เอา step นี้มาจาก ผมไงอะ เอาดูคลิปคนอื่นแล้วเอามา เอ้ย ไม่ใช่ดูคลิปดี ไปดู คนญี่ปุ่นเล่นมาแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้นะฮะ ผมไม่ได้คิดเองนะฮะ คือถ้าผมคิดเองมันจะมั่วซั่วกว่านี้นะ combo ผมนะฮะ ไอ้นี่คือผมเอามาประยุกต์เอง ซึ่งเขาเล่นจำได้ผมเห็นเขาจัดเป็น Symphonic Warrior นะฮะ แต่ว่าผมเอามาเล่นเป็น Speedroid พืชแทนนะฮะ โอเค นี่คือ combo ต่อมาฮะ เนี่ย ทำไอ้ตัวนี้ นี่ แล้วก็ normal ฮะ มันแล้วแต่จังหวะ นะฮะ แล้วก็นี่ Crystal Wing มาแล้ว แล้วก็ skill move ออกนะฮะ แล้วก็เรียก ไอ้ตัวนี้ออกมา โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะ ขอปิดไมค์ฮะ โอ้โห เมื่อกี้ฮะ คือกะจะปิดไมค์มันก็ไม่อยากปิดฮะ โดน Thunderbolt เข้าไปฮะ ก็เข้าใจครับว่า TCG เนี่ย Thunderbolt มัน limit 1นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เรามีวิธีแก้เสมอฮะ โอ้ย ร่อง เล่นหลุมอีกนะฮะ AI จะโหดเหี้ยมไปไหนนะฮะ โอเค ปรับเป็นเลเวล 6 นะฮะ แล้วก็ฮาโกอิตะนะฮะ โดด แล้วก็จูดเลยมั่งเนี่ย โอเค เฮ้ย มีอีกใบหนึ่ง ทำได้เว้ย คิตตันวิง แน่ เล่นเลยฮะ คริสตันวิง โอเค เอามาตีเล่นก็ได้ฮะ อุ้ย มิลฟอร์ด มูฟหนีนะฮะ นี่ไงฮะ คือก็ได้เข้าใจว่าสมัยนี้มันไม่ค่อยมีใครเล่นพวกมิลฟอร์ดไง คือถ้าจะมีมันจะมีพวกมิลฟอร์ดน้ำอ่ะ นั่นไงปะโต นั่นไง มึงอีกแล้วไอ้ปะโต ไซเบอร์ดราก้อน เหี้ยไซเบอร์ดราก้อนอินฟินิตี้ด้วย ต่อให้โดนว่าวมันก็ negate ไปละ รับมา เนี่ยมือหมดแล้ว เสร็จโจรสิครับ โอ้โห เอามาล่อ เนเปาเนเปา เนเปา นะให้กูด้วย โอเค สเปย์ เอาให้ด้วย ให้ด้วย ให้ด้วย แล้วก็ เก็บไปที่2ฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันให้เราจริงดิ เฮ้ยมัน just a plan หรือเปล่าเนี่ย มันรอของดีเก็บหรือเปล่าฮะ ยังไงก็ต้องลองฮะ เฮ้ยโดดทักเกตอนมาเพื่ออะไรวะ เอฟเฟกต์โอ้โหมันให้เลยเว้ย อีไซเบอร์ดากอนจะ เฮ้ยไม่เนจริงโอ้นั่นไง แน่มันเนแล้วมันเนแล้ว นี่เฮ้ยสิงได้เว้ย พระเจ้าพันห้า โอเคเรายังมีอีกใบเสมอ เฮ้ยเล่นไปที่2ก็ได้วะ เฮ้ยมีเควิงอีกไหม สัตว์เคลียร์วิ่งหมด ชิปหายแล้ว โอ้โห บอทเก่งกว่าคนอีกอะเกมอียุค YGOPro เนี่ย ยอมรับนะบอทเก่งกว่าคน นะฮะ มีอะไรให้เล่นอีก อ่ะเอามาล่อก่อน แน่นี่นี่ นี่เสร็จก็เสร็จโจร เปิดช่องทางหากินให้โจรสิครับ เป็นซี นี่ชันบาไรเดอร์ฮะ 2,000 ตี skill ลดไปนะฮะ double attack โว้ย นี่เข้าเนื้อเป็นไงเต็มเต็ม จบฮะ นะอีกฝ่ายไม่มีอะไรเล่นก็เตรียมตัวฮะ แน่หมอบมอนหมอบมอน จั่วฮะ อุ้ยเชดวิง เนี่ยของดีมันต่อจากนี้ยังหักเลยฮะ เฮ้ย ทำตัวตีลูกมาเว้ย จังหวะนี้ต้องเล่นแล้วฮะตัวตีทะลุฮะ นี่ ตีเจาะนะฮะ ชาโดมิดด้วยเว้ย นั่นไงเสิร์ชแล้วชาโดมิด แต่ลากก่อยฮะวันนี้คือเธอสุดท้ายฮะ เราตีสองรอบไง ถึงแม้แต่จะมีกระต่ายนะถึงจะรอดนะฮะ นี่นะฮะโอเคนี่คือตัวอย่าง combo นะฮะก็ ถ้าอยากให้ทำ decklist Speedroid แบบสายใหม่ต่อนะก็อย่าลืมกด like Subscribe นะฮะ ผมพอจะเชี่ยวชาญ deck นี้ที่สุดแล้วนะฮะ โอเคก็อย่าลืม like Subscribe กันนะฮะแล้วก็ favorite ด้วยยิ่งดีนะฮะโอเคลาก่อนฮะ bye